สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันอังคารนะคะ กับบรรยากาศมีแดดนะ ตอนนี้ก็ประมาณ2 โมงได้แล้วค่ะ เด็กๆไปโรงเรียนหมดแล้วนะคะ เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้ามาฝาก เพื่อนๆค่ะ แดดกำลังออกเลยค่ะวันนี้ ฟังเสียงนกนะคะเนาะเงียบ เด็กๆไปโรงเรียนแล้วเงียบเลยค่ะ แดดดีเลยค่ะวันนี้แดดออกแต่เช้าเลย ตอนนี้ก็2 โมงเช้าค่ะ จากเสียงน้องมียา พี่ๆไปโรงเรียนกันหมดแล้วค่ะ อยู่ไหนคะ ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ สดชื่นค่ะ เสียงนกใช่ไหมคะได้ยินเสียงนกไหมคะ โอ้ เสียงน้องมียาไอเหรอคะ แดดดีเลยค่ะวันนี้อากาศดีค่ะ
ไหน
เพื่อนพี่ลิซ่าไปโรงเรียนแล้วค่ะ พี่ลิซ่าขับจักรยานไปโรงเรียนแล้ว เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากนะคะ ฝั่งเยอรมันนะคะ2 โมงเช้าค่ะตอนนี้ แดดดีเลย เสียงนก บ๊ายบายค่ะ